สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเซซีบงนะครับ จังหวัดนครราชสีมาถนนร่วมเริงชัย วันนี้เรามาดื่มกาแฟหอมๆ แล้วก็มาแนะนำเลนส์ตัวใหม่ของ Sony ที่น่าสนใจมาก 50 mm f1.4 E mount นะครับ ใส่ A7 A7R ทั้งหลาย พวก Alpha ครับ ชื่อเต็มๆก็คือ Sony Zeiss Planar T Star FE 50 mm f1.4 ZA ปัจจุบันผมถือว่าเป็นเลนส์ที่ดีที่สุดเท่าที่ออกมาให้ใช้กัน แล้วก็ราคาไม่แพงเลย เมื่อมันเทียบกับคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างที่ว่าจริงหรือเปล่า ตอนที่ A7R ออกมาครั้งแรกเนี่ยผมเป็น user ที่ซื้อช่วงแรก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าเลนส์ในยุคนั้นเนี่ยออกมาผมชอบไปบ่นเขาว่าไม่ได้รู้จักใช้ข้อได้เปรียบของกล้อง mirrorless ในการสร้างเลนส์นะแต่ว่าเลนส์ตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยใช้ข้อได้เปรียบของ mirrorless เต็มที่มีอยู่2ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ การเอากระจกสะท้อนภาพออกเนี่ยเราจะสามารถสร้างเลนส์ที่ระยะท้ายเลนส์ถึงเซ็นเซอร์เนี่ยแคบหรือว่าสั้นลง สิ่งที่ได้มาคือกำลังแยกขยายครับ จะเป็นเลนส์ที่มีกำลังแยกขยายสูงมาก แต่ปัญหาที่ตามมาของการลดระยะ register ก็มีนะครับ ก็คือความคมชัดที่ขอบเนี่ยตกลงอย่างรวดเร็ว คุณภาพระหว่างตรงกลางภาพกับขอบภาพเนี่ยไม่เท่ากันโซนี่คงใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งถึงได้ออกเลนส์ตัวนี้มา ภาพนี้ตรงกลางเนี่ยคือเลนส์ Zeiss Planar 50-1.4 ตัวเก่า จะเห็นว่าเล็กกว่าตัวนี้ซึ่งเป็นตัวใหม่เนี่ยถึงเท่าตัว เกิดจากการออกแบบที่จะต้องแก้ปัญหานี้ แล้วความคมชัดมันเป็นยังไง ผมมีภาพอยู่ภาพหนึ่งคือเป็นภาพนกพิราบบินขึ้นจากพื้น ถ้าเราซูมเข้าไปดูตรงกลางภาพ จะเห็นว่าความคมชัดนกแต่ละตัวแต่ละตัวที่อยู่ในระยะชัดเนี่ยความคมชัดสูงมาก แล้วเมื่อผมเลื่อนภาพมาที่ขอบขอบรูป เห็นไหมฮะ นกที่อยู่ในระยะชัดก็ยังชัดไม่ต่างจากตรงกลางภาพ อันนี้คือข้อได้เปรียบของเลนส์ที่ออกมาใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วปัญหาต่อมาคือเรื่อง fall off เนี่ย ผมจะมีตัวอย่างให้ดูก็คืออย่างภาพนางแบบแฟชั่นภาพนี้ ถ้าเราดูตรงกลางภาพกับขอบภาพ เราก็ยังจะเห็นว่ารายละเอียดบนใบหน้านางแบบ การแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วต่างๆเนี่ยออกมาครบ ปกติภาพเต็มตัวจะมีปัญหานี้อยู่ก็คือส่วนของตัวกับส่วนของใบหน้าเนี่ย detail มันไม่เท่ากัน นี่เลนส์รุ่นเก่าครับ ก็เป็น 50-1.4 รุ่นเดิมของ Zeiss เอง เราจะเห็นข้อแตกต่างได้ชัดเลยว่ารายละเอียดบนใบหน้าหรือการแต่งหน้าเนี่ยต่างกัน ตัวอย่างภาพที่ผมนำไปทดลองใช้งานมา 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บังเอิญว่ามีงาน Money Expo เอาเลนส์ตัวนี้ใส่ body A7R ครับไปเดินถ่าย ภาพอีเวนต์ครับงานอีเวนต์เนี่ยลักษณะเขาจะยากที่แสงซับซ้อนแล้วก็ใช้หลอด LED ซึ่งช่างภาพจะรู้กันว่าถ่ายยากถ่ายคือเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับเลนส์ด้วย แล้วก็ดูสมรรถนะในการแก้ปัญหาเรื่องแสงของเลนส์แล้วก็กล้อง จะเห็นว่า LED ที่แรงมากๆ หรือว่าสีที่ติดสีนู้นสีนี้เนี่ยเขาก็ออกมาได้ค่อนข้างดี ในเวลาต่อมาก็คือทดสอบในสภาพแสงน้อย แสงน้อยอย่างเช่น เวลาไปทานอาหารร้านทั้งหลายนะฮะซึ่งแสงก็จะเป็นแสงจากถนนมั่ง แสงไฟนีออนจากหน้าร้านบ้าง จะเห็นว่าดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นแสงที่แบบความสว่างต่ำมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น character แนวเลนส์เยอรมันเลนส์ยุโรปด้วยที่ผมชอบมาตั้งนานแล้วก็คือ ถ้าเป็นเลนส์ญี่ปุ่นเนี่ยฮะกับเลนส์เยอรมันในสภาพแสงมากๆ แสงกลางวันเนี่ยเรา จะเห็นว่าคุณภาพมันไม่ต่างกัน แต่เวลาคุณไปเดิน street งานกลางคืนแสง low light แสงน้อยๆพวกนี้เนี่ยคุณจะเห็นชัดเลยว่าเลนส์เยอรมันเนี่ยจะได้เปรียบ ส่วนเลนส์ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นเลนส์พันธุ์ผสมนะครับเป็นเลนส์เยอรมันที่ถูกผลิตโดยญี่ปุ่นฉะนั้นจึงผนวกข้อดีของทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันก็คือเขาพัฒนา coat ให้ดีขึ้นได้ภาพที่เคลียร์ขึ้นใสขึ้น ใสกว่าเลนส์เยอรมันที่เป็นต้นแบบด้วยซ้ำแล้วก็ยังคงความสามารถในการเก็บแสงน้อยๆได้ดี จากนั้นเอาไปลองกับภาพแฟชั่นที่รีสอร์ทเดิมที่ผมไปบ่อยๆนะครับ อันนี้อันแรกเลยเนี่ยผมมาทดสอบ bokeh ให้ดูก่อนเพราะว่าช่างภาพเนี่ยชอบมากกับการที่จะเอาไปเล่นกับเรื่อง bokeh เราจะดูได้เลยครับว่า bokeh เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับคือวงกลม bokeh เนี่ยสวยสม่ำเสมอแล้วขอบเรียกว่าขอบสวยอะฮะคือเลนส์บางตัวที่ f กว้างมากๆเนี่ยขอบเขาจะเปิดด้านหนึ่งสำหรับนักถ่ายภาพบางทีก็อาจจะไม่ชอบ ตัวนี้ให้ bokeh ที่ดีมาก แล้วเลนส์ที่ bokeh ดีเนี่ยเขาจะมี character อีกเรื่องหนึ่งคือการไล่จากคมไปยังส่วนที่ไม่คมเนี่ยจะสวยกว่าปกติ เสร็จแล้วมาดูอีกอันหนึ่งก็คือภาวะย้อนแสง ภาพนี้นี่ถือว่าโหดมากนะครับ ผมจงใจเอาพระอาทิตย์เข้ามาในเฟรมรูป เลนส์ที่คุณภาพไม่ถึงจริงๆเนี่ยจะพังทั้งรูปเลยนะครับ แต่ภาพนี้ถ้าคุณซูมดูเนี่ยผมให้นางแบบใส่บิกินี่สีดำเพื่อที่จะเช็คเรื่อง flare นะครับ เลนส์เนี่ยต้าน flare ได้ดีมาก สีดำบนบิกินี่แทบจะไม่ถูกกวนด้วย ดวงอาทิตย์ที่เข้ามาในเฟรมเต็มๆเลย เห็นไหมฮะ ก็อีกภาพหนึ่งอันนี้ครึ่งตัว ปล่อยแสงอาทิตย์เข้ามาในภาพเหมือนกัน คือภาพนี้ยากมากนะครับ ต่อมาก็คือแสงหน้าต่าง แสงหน้าต่างเนี่ยความยากจะอยู่ที่ความสว่างสูงมากที่ด้านนอกแล้วก็ไล่เข้ามาด้านในจนถึงส่วนมืดแล้วเขาเก็บได้ดีมากครับ ต่อมาก็เป็นแสงการถ่ายย้อนแสงซึ่งนิยมถ่ายสำหรับการถ่าย portrait ส่วนที่เป็นเงาเนี่ยสีเขาจะไม่สวยสีจะอับๆตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย แสงสุดท้ายที่ถือว่าเป็นแสงยากคือภาพนางแบบบริเวณสระว่ายน้ำหรือว่าแช่น้ำอยู่ในสระว่ายน้ำซึ่งเราจะพบปัญหาสีฟ้าของสระว่ายน้ำเนี่ยขึ้นมารบกวนสีผิวนางแบบ ถ้าเลนส์เนี่ยแยกได้ไม่ดีสีผิวจะไม่สวยแล้วหน้าคนคือจะซีดๆดูเหมือนคนป่วย ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลย สุดท้ายนี่ก็เป็นภาพจาก แสงปกตินะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ที่ผมถือว่าเป็นเลนส์คุณภาพสูงมากๆตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเลนส์ที่มี เขาเรียกว่าคุณภาพต่อราคาเนี่ยดีแล้วก็น่าสนใจมาก สำหรับตัวอื่นๆหรือว่าเลนส์ระดับนี้ทั่วๆไปราคาส่วนมากจะอยู่ที่ระดับแสนบาทขึ้นไปเลนส์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำราคาลงมาได้ต่ำมากแล้วก็คุณภาพสูง character เขาเนี่ยก็จะเป็น character ที่คมชัด contrast สูงแล้วก็สีสวยนะฮะ เหมาะกับท่านที่ต้องการความเขาเรียกว่าความ perfect ของภาพงานแฟชั่นทั้งหลายงาน commercial หรือโดยเฉพาะเนี่ยที่ผมแนะนำก็คือสาย microstock เพราะว่า microstock เนี่ยเขาจะตรวจอย่างค่อนข้างที่จะเข้มงวดถึงเรื่องไอ้ความคมชัดของตรงกลางแล้วก็ขอบภาพนะฮะผมก็หวังว่ารีวิวหรือว่าตัวอย่างภาพที่นำมานำเสนอครั้งนี้น่าจะมีประโยชน์กับการตัดสินใจของเพื่อนๆในการ ดูเลนส์ตัวนี้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็โอกาสหน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจอีกเดี๋ยวเราจะมานำเสนอต่อไปขอบคุณมากครับ